โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 26 บ้านหนองหิน เดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองหิน ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2499 ต่อมามูลนิธิไทยรัฐได้ก่อสร้างอาคารเรียนอาคารประกอบ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 26 บ้านหนองหิน เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 มีเนื้อที่ทั้งหมด 31 ไร่ 1 งาน 39 ตารางวา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 26 บ้านหนองหิน จัดการเรียนการสอนเป็น 3 ระดับได้แก่ 1. ระดับก่อนประถมศึกษา มีนักเรียน 37 คน 2. ระดับประถมศึกษา มีนักเรียน 116 คน 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียน 80 คน รวมทั้งสิ้น 243 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการโรงเรียนรวม 2 คน ข้าราชการครู 18 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารจัดการโดยนายสนองแก้วอำไพผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2556 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 26 บ้านหนองหิน จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตร ผู้เรียนเป็นคนดี มีจริยธรรม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงโรงเรียนชั้นนำ ปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณี นักเรียนมีสุขภาพกายใจสมบูรณ์ ปรัชญาประจำโรงเรียน ลูกไทยรัฐวิทยา 26 ต้องแข็งแรง เก่ง ดี มีความสุข ติธรรมประจำโรงเรียน อติโรจติ ปัญญายะบุคโล บุคคลย่อมรุ่งโรจน์ด้วยปัญญา คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี กีฬาเด่น เน้นวิชาการ ผลงานเยี่ยม อักษรย่อ ท.ร. 26 สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว โครงการเด่นประจำปี 1. โครงการเข้าค่ายวิชาการ แต้มสีแต้มฝัน 2. โครงการเข้าค่ายต้านยาเสพติด 3. โครงการเข้าค่ายธรรมะคุณธรรม 4. โครงการกิจกรรมวันสำคัญ 5. โครงการเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพ และ 6. โครงการนำนักเรียนไปเรียนยังแหล่งเรียนรู้ แผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 26 สังกัดกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มลุ่มน้ำมูล จัดกิจกรรมตามแผนยุทธศาสตร์ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2551 ถึง 2554 ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด จัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ถึง 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 91 บ้านโคกจักจั่น จังหวัดอำนาจเจริญ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ครู 3 คน นักเรียน 10 คน 2. โครงการคนดีศรีไทยรัฐ และโครงการเอกลักษณ์ไทย จัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ถึง 18 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2553 ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านซัมเมง จังหวัดศรีสะเกษ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ครู 3 คน นักเรียน 10 คน 3. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ถึง 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 19 บ้านคำน้อย จังหวัดชัยภูมิ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ครู 3 คน นักเรียน 10 คน 4. โครงการพัฒนาบุคลากร จัดโดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 28 บ้านจานเขืองนามั่ง นำคณะครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มลุ่มน้ำมูลจำนวน 100 คน ศึกษาดูงานโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 12 บ้านเอก จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 7 ถึง 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2553 โครงการประเมินครูและบุคลากรดีเด่นประจำปีของมูลนิธิไทยรัฐ นายสนองแก้วอำไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 26 บ้านหนองหิน ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารดีเด่นของโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มลุ่มน้ำมูล และเข้ารับการประเมินระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 นายสนองแก้วอำไพ ผู้อำนวยการโรงเรียน เข้ารับมอบเกียรติบัตรจากคณะท่านนายกรัฐมนตรี ณ มูลนิธิไทยรัฐ
สร้างความรักสามัคคี ให้ความรู้แนะนำหน้าที่เพิ่มพูนวิธีชี้นำให้เราก้าวไกล สร้างสรรค์เด็กไทยเท่าเทียมสากล เป็นแหล่งฝึกฝนสร้างตนไปสู่จุดหมาย สร้างพลังให้เรามั่นใจก้าวไปตั้งใจไว้พร้อมเดินก้าวไปข้างหน้า พวกเราชาวไทยรัฐวิทยา จะหมั่นอ่านเขียนภาคเพียรเราเรียนวิชา บุกบันไปด้วยใจแรงกล้าให้ไทยวัฒนาถาวรตลอดไป
รักคุณครูคุณครูหนูรักคุณครู ที่สอนหนูสอนหนูให้เป็นคนดี ถึงหนูปึกหนูโง่ครูก็ปราณีแต่วันนี้หนูมาขอความเมตตา คุณครูคะกรุณาเมตตาหนู ที
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 26 บ้านหนองหิน
การบ้านที่ครูเอาให้หนูเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อีหลี
มุ่งส่งเสริมพัฒนานักเรียน
คณิตหนูก็เฮ็ดบ่ได้และก็ภาษาไทยก็ยากอีหลี
ครู และบุคลากร สู่ความเป็นเลิศ
การบ้านนี่ก็อันยากยากคุณครูที่รักสงสารหนูที
โดยการประสานความร่วมมือ และการมีส่วนร่วมของชุมชน
หนูค้าแต่ไปเป็นอย่าง
ผู้ปกครอง
หนูค้าแต่ไปเป็นอย่างเลยลืมเหตุการบ้านมาส่งครูมือนี้
ภายใต้การสนับสนุนของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอขอบคุณ
รักคุณครู
คณะครู
คุณครูหนูรักคุณครู
นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
โตขึ้น
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จะเป็น
26 บ้านหนองหิน
เด็กหน่อย
และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
หย่อนหย่อนได้ก็สิได้อยุติ
ในการจัดการศึกษา
สุขสมแสนคงแม่นมีใจอีหลีเกียงรักคุณครูถ้าจะตีหนูให้คิดดูให้ ดี ครูขาหนูเป็นตาหักเพื่อนฝูงก็มักหักหนูอีหลี พักเที่ยงมีแต่ไปหาเล่นแล้วก็หลับนอนเว้นยามเรียนทุกที ทั้งดื้อทั้งมึนขนาดพ่อแม่ขยาแต่ว่าครูดีดีบ่เคยด่าหนูพอหน่อย อันตีหนูค่อยๆ แน่เด้อค่ะมือนี่คุณครู